ครับ อันนี้ก็เป็น Ep สองนะเพื่อนๆก็พามาดูคันนี้น้องเขาขายนี่ประมาณนี้อยากหรือใครจะมาแลกของ จิราโน่ฟิลาโน่อะไรนะ
จีเกียโน่
เจียโน่หรือลีดได้ไหมลีดเอาไหมลีดก็ได้นะเอามาแลกได้นะเพื่อนคันนี้มีหน้าเล่มต้องบอกตามตรงนะก็เลยเปิดราคาถูกๆเปิดกันที่เท่าไหร่คันนี้
คันนี้เปิดเปิดไว้หมื่นห้าครับ
หมื่นห้าราคามีค่าน้ำมันคนพามาให้แล้วกันนะประมาณนี้หมื่นห้าเนี่ยท่อท่ออย่างนี้เป็นของน้าแดงเนี่ยแปดพันต้องมี
ใช่
อ่าแล้วคิดดูนี่ท่อสวยๆงานไร้ไทเทอย่างนี้นะเพื่อนก็เหลือบวกลบแล้วตัวรถก็ โอเคสเต็ปเครื่องเป็นไงบ้างคันนี้
เครื่องห้าเก้าครับลูกเสื้อปอก
ลูกเสื้อต่อก็คือทั้งคว้านทั้งอะไรทุกอย่างแล้วเรียบร้อย
ใช่ ทำปอกทำอะไร
อืมก็คือไม่ไม่ไม่เบรกไม่ติดแน่นอน
ใช่
ลูกห้าเก้า เสื้อไม่ใช่เสื้อทองเนาะไม่ใช่สิบไม่ใช่สิบแปดห้าห้าก็คือถ้าคนเล่นวิกเตอร์เขาก็จะเล่นแบบว่าตรงตรงยุคตรงอะไรอย่างเงี้ยแต่เราเน้นขับเล่นจอดหล่อๆอะไรอย่างงี้มีกี่คันเนี่ย
แต่แต่ไม่ใช่ใช่ใช่ ใช่ มันมีคันอยู่ของข้างใน
อยู่ข้างในเนาะโอเค
คันนั้นสีดำ
คันนั้นสีดำก็เก็บไว้ก่อนอ่าเอาคันนี้ก่อนคันนี้ก็มีโช้คไดสีสิ่งที่หมื่นห้าที่ต้องได้ไปนะนอกนั้นก็คือเดิมๆหมดเลย
ใช่อันนี้เก็บงานนี้
นี่ เดิมๆหมดเลย ก็เก็บงานเบรกนิดนึงเพราะเบรกเริ่มไม่อยู่ละ แต่ว่าได้ล้อล้อยางนี่ต้องเปลี่ยน
ใช่
ล้อของอะไรเนี่ย งาน งานไม่แน่ใจไม่แน่ใจแบรนด์เนาะ
ใช่
แล้วก็ได้หม้อน้ำมีเนียมอ่า ถังได้อยู่นะ ถังทำนิดนึง ถังบางๆอยู่ วิกเตอร์แล้วก็ชุดสีก็โอเคพอได้อยู่ นี่ไล่มาฝั่งนี้ โอ้มีนี่ด้วยตามยุคเลยนะเนี่ย เกียร์โยง <laughs> ตามยุคเลยยุค
เดี๋ยวจะทำยุค
เก้าสิบเลยน็อตกึ่งมีไหมน็อตกึ่งเนี่ย
นัดนัดจึง
น็อตกึ่งไม่ค่อยได้ใส่ละถ้ามีน็อตกึ่งหางปลายาวๆนะนี่ใช่เลยนะ
ใช่ ใช่
ยุคเก้าสิบนะเขาคนก็กลับมาเล่นกันนะนี่ประมาณนี้หมื่นห้าพันบาทเท่านั้นนั้นเพื่อนมีคันนั้นขายขายเองไหม
ถ้าเป็นตอนนี้เหลือคันนี้เตอร์
อ่าไปดูคันไหนวิกเตอร์ข้างใน ด้านใน
แต่คันนี้เอกสารครบ
อ๋อวิกเตอร์ตำรวจปะ
ใช่ใช่
ประมูลเนาะรถประมูลหรือว่ารถอะไรเนี่ย
อันนี้ผมเอาต่อเขามาจากร้อยเอ็ด
อ๋อได้มาจากร้อยเอ็ดอันนี้มีเล่มเอกสารครบ
ใช่ภาษีให้ขาดประมาณปีสองปีเนี่ย
อาท่อของวิทเทียนดับนี่
แต่รถมันจอด่อย่างนี้
วี ที วิทเทียนดับก็คือไปทรงนี้เท่าไหร่เนี่ยขายเนี่ย
คันนี้เปิดไว้สองหมื่นกว่าบาทครับ
สองหมื่นกว่าบาทมีเล่มพร้อมโอนปั้นอีกนิดนิดหน่อยๆนี่ประมาณนี้นะ
ใช่ใช่ครับ รถขับได้ปกติแต่มันจอดนาน
อ่าสตาร์ทติด อืมจอดนานล้อมีขายด้วย
ใช่ครับ
ล้อก็มีทั้งล้อไปพร้อมยางหรือว่าถอดอะไรเงี้ยเรามีแยกหมดอย่างนี้เริ่มเท่าไหร่ล้อเดิม
มี
turn ก็ได้อะไรก็ได้เนาะ
รถเดินเชิญก็ได้
อันนี้ไงหกรูร้อยของ Fortuner หรือกระบะได้เลยมีครบเนาะเท่าไหร่เนี่ยเซตนี้เนี่ย
ชุดนี้อยู่ประมาณหมื่นหนึ่งครับ
หมื่นหนึ่งก็เป็นของสำหรับยางสองหกห้าใหญ่ๆหน่อยใส่พวกสี่ประตูหล่อๆขอบสิบแปดก็มีรถซิ่งซีอี
ใช่ใช่ สามสิบแปดก็มี
ยี่สิบแปด
ใช่
ที อี สามสิบเจ็ รถเก๋งสี่รูร้อยนี่มีหมดเลย ก็เริ่มต้นก็ไม่แพง สี่พัน ห้าพัน
อยู่ประมาณนี้ครับเริ่มต้น
ประมาณนี้เข้ามาคุยกันก่อนได้ แล้วก็มีธุรกิจก็คือสามารถที่จะล้างรถ car care ได้ แล้วก็
ได้ครับ
เปลี่ยนถ่ายของเหลวเบื้องต้นได้หมดเลยกรองน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องอะไรเงี้ยมีครบแล้วก็แบตเตอรี่อะไรมีครบเลย แบตเตอรี่ถ้า จี เอส ของกระบะ เจ็ดสิบห้า แอมป์ turn เท่าไหร่อ่ะ รวม turn ด้วยอ่ะ
อยู่ประมาณสองพันนิดนึงครับ
ประมาณห้า สองพันห้าได้
อยู่ประมาณ
รวม turn นะประมาณนี้นะ ก็เข้ามาเปลี่ยนได้นะ แบตลูกหนึ่งก็สองสามปีนะ ใช้ยาวๆ นี่คันนี้หายากมาก
ใช่ อันนี้ก็ขาย
โห นี่น็อตกึงเลยนี่ในตำนานเลยนี่ซูซูกิอะไรเนี่ยสปรินเตอร์เหรอ
สปรินเตอร์ครับ
นี่สปรินเตอร์นะ นี่น็อตกึงในตำนานเลย
อันนี้เจ็ดพัน
คันนี้เจ็ดพัน
ใช่
เอาไปจอดโชว์ในห้องกระจกนะ หล่อๆรู้ว่าเราเป็นคนยุคเก้าสิบนะ
ต้องถึงนะครับนักนักกึ่งนักกึ่งหนัง
นี่น็อตกึงนี่ยาวๆเนี่ยนี่ที่ผมบอกอ่ะนี่ยาวๆ ก็ต้องดูของแท้ด้วยนะ ถ้าเป็นหัวทองนี่ของแท้ถ้าอันนี้ไม่ใช่หัวทองนี่น่าจะเป็นของปลอมโอ้โหดูมันหลากหลาย
อ่า
ส่วนคันนั้นอะไรเนี่ย
สมัย
สมาย
ใช่
อ่าสี่จังหวะ
ใช่ครับใช่
สี่จังหวะเท่าไหร่เนี่ย
คันนั้น เปิดไว้อยู่เจ็ดพันห้าครับ
เจ็ดพันห้ามีเล่มมีอะไรเหมือนกันใช่ไหมคันนี้ก็มีเล่มนะสปรินอ่ะ
มีเล่ม ใช่ครับ
เฮ้ยทรงมันได้นะเว้ย หาคนทำไปดีขับออกแบบทริปแนวๆนะ
ใช่แต่นี้รถไม่ค่อยได้ขับเท่าไหร่
อ่า เออเขาอินดี้นะร้านนี้ ส่วนอันนี้ก็สามารถที่จะรับผ่าล้อบรรทุกล้อกระทะเนี่ยมาที่นี่ได้เลยเฮ้ยคันนั้นสวยว่ะใต้นั้นรถเลยอะ
ได้ ไอ้
สีน้ำเงินนะ
ไทอัมครับ
ขายไหมไม่ขาย
ไม่ขายรถเอาไปจอดเก็บไว้แล้ว
เออมันต้องเก็บแล้วคันนี้เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะเพื่อน อ่า อันนี้ผ่าอย่างเงี้ยผ่าบรรทุกล้อบรรทุกเท่าไหร่
ล้อบรรทุกถ้าเป็นมือสองสิบห้าก็อยู่ประมาณเจ็ดแปดร้อยเนี่ย
เจ็ดแปดร้อยคือสามารถใส่ยางบรรทุกได้เลย
ได้เลย
อ่า ทรงนี้นะ มาที่นี่ก็คือมีห้อยอยู่ประมาณสองตัวตัวหนึ่ง
ตัวนึง
อ่า มีประมาณตัวหนึ่งแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนถ่ายของเหลวได้ งานมีทุกอย่างงานเชียงกง เครื่องสายไฟ เสริมแหนบ แล้วก็แหลกนู่นนี่นั่นนะ มีครบกระจังหน้า อ่า สายพาน
อ่าก็เป็นชุดอะไรพวก
มีครบ
ประตูอยู่ข้างหลัง
คราวนี้มีครบแล้วแอบไปดูหน่อย โอ้ก็ถือว่าโอเคนะ สะอาดสะอ้านนะเพื่อนๆนี่ โอเคนะ ดูแลดีนะ ขอไปดูไอ้รถเก๋งหน่อยนะ
ได้ครับ
อันนี้ก็ที่ประมาณกี่ไร่เนี่ย
ประมาณสองสามสามไร่ครับ
สามไร่นะเราก็อยู่ตรงนี้ด้วยเนาะ
ใช่ครับ
เออ ก็ต้องเฝ้าของนะ ลงจำปาเบนซ์ขายไหมเนี่ย
อันนี้ <laughs> อันนี้ยังไม่ขายครับ
รถลูกค้านะ
ลูกค้า
เฮ้ย คันนี้โห
ไม่รู้ว่าเขาจะนี่ไหม
สวยว่ะ ไทอัม
ไทอัมใช่ครับ
ยี่ห้อไทอัมเลยเหรอ
ใช่
โอ้โห หาดูยากนะเนี่ย เท่าไหร่เนี่ยไม่ขาย
เขามาให้เปิดราคาแค่นี้ยังไม่ขายครับ
เจ้าของเจ้าของที่นี่ยังไม่ขายใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาก็เลยจอดไปก่อน
มันมันหาไม่ได้แล้ว
โอ้โห น่าจะเปลี่ยนเครื่องมานะ
รถเปลี่ยนเครื่องมาแล้วครับ
เออ เนี่ยดูจากเกียร์แล้วเรียบร้อยนะเพื่อน
รถเปลี่ยนเครื่อง
มันเป็นยี่ห้ออะไรอ่ะ นิกสันเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห นี่ลายไม้แบบไม้จริงๆอ่ะ ที่อื่นอายอ่ะ <laughs> เอาไม้ไม้มาใส่เลยเนี่ยหาดูยากนะ นี่ เบาะเบิกหนังแบบ เดิมๆเลยเพื่อนๆนี่ดูเปิดเปิดได้ไหม ตรงนี้จะเป็นบ่อน้ำนะ เดี๋ยวมาดูหน้าข้างหน้าให้นะ นี่ โคตรเท่อะ รถอะไรก็ไม่รู้ น่าจะแปดศูนย์เก้าศูนย์อ่ะโอ้โหไปเปลี่ยนเป็นนิกสันด้วย
ใช่ ลงหนูขึ้น <laughs>
อืมประมาณนี้ โอเคไม่เป็นไรรถสายเก็บสะสม
ใช่ครับเก็บสะสม
ให้น้องเขาค่อยๆปิด โอ้โหทรงสวยมากทรงเฟี้ยวมากเพื่อน ทรงคล้ายๆเซียสสมัยก่อนอ่ะนี่ประมาณนี้ ก็มาจีบกันเองนะ <laughs> เผื่อราคาเขาได้เขาก็อาจจะขายนะขับไปรับรองเด่นแน่นอนมีแต่คน ถามส่วนนั้นนี่ก็มีกระจกนู่นนี่นั่นมีครบหมด
ใช่
ซึ่งมันหายากนะกระจกที่มาจากญี่ปุ่น <laughs> มันจะรอด แบบนี้นะเพื่อนๆอ่ะไปต่อ เครื่องก็มีงานเครื่องเราก็รับวาง
ใช่
วางเท่าไหร่เนี่ย
แล้วแต่ชุดเครื่องแล้วแต่เครื่อง
แล้วแต่เครื่องก็คือเรารวมหมดเลยแท่นเครื่องแท่นเกียร์น้ำมันเครื่องแบตเตอรี่แบตเตอรี่คือสตาร์ทติดกับเรา
ใช่ครับ
อย่างนี้รถลูกค้า
มีรถลูกค้า
จอดไว้อันนี้ก็เป็นซาก
ใช่
เฮ้ยแต่ก่อนยังไม่มีนะขยายไปนี่ละ
อันอันนี้คือขยายไปเมื่อกี้
เออขยายไปละเรียบร้อยอันนี้ก็รอ ออดี้
ใช่อันนี้เราเราแยกกันเลย
ถ้าถ้ามีราคาก็แยกอะไร ก็คือขายช่างเศษเหล็กไปเลย
ใช่
อันนี้อันนี้อะไรเนี่ยโอ้โหสีโคตรเฟี้ยวเลย
อันนี้อันนี้เคบี
เค บี ทำอะไรอันนี้ใช้งานเอง
รถพ่ออยู่บ้านฝ่ายครับ
อ๋อก็มาใช้งาน
พอดีเอามาเก็บงานให้แก
อ๋อเก็บงานเอง
ทำสีทำอะไรมั่ง
ส่วนอันนี้เขาทำอะไรกันนะ
อันนี้ทำมาอยู่สาลี่ให้เขา
อ๋ออันนี้เราก็แยกอะไรละ
อันนี้ก็แยกแยกอะไร มีออ
วิธีแยกก็แยกสายไฟแยกนู่นนี่นั่น
อันนี้คือจีออส
วีออสก็แยกแล้วใครอยากได้ประตูหลังฝาท้ายอะไรอย่างเงี้ยมาเอาที่นี่ได้นะนี่แล้วฝั่งนี้มีเพียบๆเลย
ใช่ ชุดฝาเขาคอหลังประตูพัดลม
ฝาประตูด้านข้างด้าน
ใช่ครับ
หลังด้านอะไรเงี้ยมีหมดนะแล้วก็กันชนหน้าพัดลม
ใช่พัดลมพัดลมหม้อน้ำอะไรพวกเกียร์เกียร์อะไรอย่างเงี้ย
เพลา อ่านี่มีหมดเลยเพียบๆอย่างนี้เลย นี่แล้วก็ไล่มาฝั่งนี้หัวหมูอะไรอย่างเงี้ยมีหมดเลยแล้วก็พวกนี้
ใช่ครับ
รอรอรอปั้น
เราไป
อ่าเดี๋ยวปั้นเสร็จเราก็ไปขายตรงนู้นต่อ
ใช่
ก็มีตัดมีตัดทั้งตัดสามอันตัดหัวตัดกลางตัดท้ายแล้วก็ตามสเต็ปอ่าเชียงกงทั่วไป
ใช่ ใช่
ประมาณนี้ตอนนี้เป็นไงเหล็กแบบนี้ราคาดีไหม
ตอนนี้ถูกหน่อยพี่ตอนนี้เหล็กเหล็กบางก็อยู่ประมาณไม่ถึงเจ็ดพัน
เกี่ยวไหมกับว่าเหล็กจีนเหล็กจีนเข้ามาตีตลาดอะไรเงี้ย
มีส่วน
จีนก็ทำให้ตลาดเราวุ่นวายเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
อืมส่วนด้านนี้ก็เก็บไว้เยอะนะด้านนี้ก็จะเป็นอ่าทุกอย่างเลย ที่เกี่ยวกับรถอ่ะ นี่มีหมดเลย
อะไร
ทำทำสีสามารถส่งนี่ได้ไหม
ได้ครับ
เราก็ทำเองหรือเราส่งที่อื่น
อ่าอู่สีตัวเองจะอยู่กรุงเทพครับ
อ๋อเรามีอยู่เนาะเราเข้ามานี่ได้ส่วนด้านนี้จะเป็นเครื่อง
ใช่ ใช่
มีทั้งดีเซลแล้วก็เบนซิน
ใช่ครับ
ก็รับรองโอเค ถ้าเครื่องคุณมีปัญหาเนี่ย คุณอยากได้ ท่อนบนท่อนกลางท่อนล่างอะไรเงี้ย ก็เข้ามาคุยกันก่อนได้ นี่อย่างนี้เลยที่อึดถึกทนตลอดกาล นี่
ตัวอึดเลย
มาอยู่ตรงนี้แล้วโตโยต้า ใส่ได้ แท็กซี่นี่วิ่งเป็นล้านล้านกิโลนะนี่ตัวนี้เลย
ล้านกว่าโลเนี่ยยังวิ่งได้
วิ่งได้เฉยเลยเนี่ย คือข้อดีของโตโยต้านะ
ใช่
อืม แล้วก็ มี J ไหม สอง เจ หลงบ้างไหม
สองจี
เฮ้ยให้มันเล่นไป
แต่มันเป็นเจไอ้ไม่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 ใช่สองจีดีนะ
มันไม่ใช่ สอง เจ โบ
ใช่เป็นเครื่องสองจีธรรมดาให้
อืม ถ้า สอง เจ โบเนี่ยโดนไปแล้ว โดนจะไปอยู่ในรถดิฟ
อืม สองตัวตัวนี้เปิดฝาส่งให้ลูกค้าแล้ว
นี่ลูกค้าเอาไปแล้วเรียบร้อย
เอาฝาสูบไปแล้ว
หกสูบแบบนี้เลยแรงๆ อันนี้ J
ใช่
เบนซิน สองพัน เอ้ย สามพัน ใช่ไหม เครื่องเขาแรงๆนะ
มันเครื่องเยอะตัวนี้เราก็ได้ใช่
อันนี้ก็มี โอ้ มีเยอะเหมือนกันนะ นี่ สี่ จี สิบห้า นิก เอ่อ มิตซูบิชิ
นี่คือใช่
ก็มี
ใช่
อื้อหือ ใครขับ อีคาอยู่นะ มีแท่นเครื่องแท่นเกียร์อะไรทุกอย่างครบเลยมาที่นี่ โอ้ย นี่ มีเพียบเลยนะเนี่ย
ตัวนี้เยอะครับ
อืม ตัวนี้เยอะเลย สบายเลยอะไรแบบ กองหมดเลย ใครรถเสีย ใครอะไรเงี้ยมาที่นี่ได้เลย นี่แปลกๆก็มีเครื่องอะไรวะเนี่ย
ไอ ตัวนี้ไอ อะไรนะ
ไม่คุ้นเลย นี่มีเพียบๆเลยเพื่อนๆ โอเค ไม่เป็นไรข้ามไป อ่ะ ฝากเบอร์โทรหน่อยเผื่อใครสนใจ
อ่าศูนย์เก้าสี่ครับ
ศูนย์เก้าสี่
สองหกเก้า
สองหกเก้า
หกหกเจ็ดเก้า
หกหกเจ็ดเก้า ก็ติดต่อน้อง
ช่างตาล
ช่างตาลได้เลย โอเค คลิปนี้ขอบคุณช่างตาลมากครับครับ
ครับผม
บาย